แน่นอนวันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดไข่ด้วยนะครับ นานๆมาทีขยี้ให้สาสมใจนะครับ เกมที่รักเรานะฮะ เกมที่รักเรามันต้องอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยดู SSR มันต้องมา มาแล้ว Falconer Whistle นะครับผม โอ้โหไปแกเซิร์ฟที่รักเรานะครับผม กดปุ๊บมาปั๊บนี่เพิ่งกดไป 5 ใบ เดี๋ยวลองเบิ้ลรัวๆดูนะครับผม นี่นะครับ โอ้โห รัวๆนะครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันใน Ragnarok Landverse เซิร์ฟไทยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยมี patch ใหม่วันที่ 7 มกรานะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากปิดปีใหม่มานะครับผม patch ใหม่ล่าสุดครั้งแรกของปีนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับเอาละครับเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ patch วันที่ 7 มกรานะครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้เอามา stream เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าก็ยังเปิดบอร์ดไว้อยู่นะครับมาด้วย patch อัปเดต MVPX นะครับผมก็คือการ์ดบอสแบบอัปเกรดได้นั่นเองนะครับผมของที่อัปเกรดเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยก็คือการ์ด fragment 10,000 อัน Signal Y 50 การ์ดบอส1ใบแล้วก็เงิน 50 ล้านนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะเพิ่มการ์ดบอสที่มันอัปเกรดได้เข้ามานะครับรอบที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นวันที่ 26 ใช่ไหมรอบนี้ก็เป็นของวันที่ 7 มกรานะครับก็จะมีเข้ามา 4 ใบก็คือมายา X นะครับผมเมื่อได้รับการโจมตีทางเวทมนต์มีโอกาส 10% ที่จะสะท้อนเวท 60% 3 วินาทีนะครับผมแล้วก็ตานีนะครับผมก็จะได้ Max SP เพิ่มขึ้น 50% ก็อันนี้สำหรับมองอาชูล่านะครับผมไอ้กินกล้วยไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ <laughs> ต่อมาลีกนะครับผมลีกเนี่ยได้เลือดเพิ่ม 10% แล้วก็เมื่อได้รับการโจมตีทางเวทมนต์หรือกายภาพเนี่ยมีโอกาสทำให้ศัตรูติด Confuse หรือว่า Fear ได้นะครับผมแล้วก็ซามูไร X นะฮะ Attack บวก5เปอร์ Attack บวก15 หน่วย เจาะเกราะ monster ธรรมดาเมื่อโจมตีนะครับยกเลิก HP Recovery ซึ่งไอ้นี่เป็นผลเสียแบบไม่ค่อยอะไรหรอกนะครับหลักๆก็คือเจาะมอนธรรมดาได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดบอส X อันใหม่ล่าสุดนะครับต่อมานะครับอย่าลืมไปโหวตเพื่อประชาธิปไตยของเราด้วยนะครับผมอันนี้เป็นโหวตเพื่ออยากได้กิจกรรมอะไรนะครับผมนี่มี 5 กิจก็คืออยากได้ boost level ไหมนะครับผมน่าจะเป็นพวกคูณ XP อยากได้แบบอยากได้ Union Boost ไหมหรือว่าเป็น Refine Boost หรือว่าเกรดอัปเดตนะครับผมหรือว่าเป็น AOGS นะครับผม ซึ่งเมื่อเราโหวตเนี่ยจะแสดงผลแบบ real time เลยนะครับผมค่าโหวตเนี่ยเริ่มต้นที่ 1M นะครับ 1M ได้เหรียญ1เหรียญนะครับผมไปโหวตที่พอนเทล่าด้านบนนะครับตรงข้างบนน้ำพุอะนะฮะ หลักการก็คือให้คุณซื้อเหรียญ1เหรียญนะครับแล้วก็ไปหยอดว่าเอ้ยคุณอยากได้อะไรนะครับอยากให้อันไหนเข้าก่อนดีกว่า สมมุติคุณอยากให้ AOGS เข้าก่อนเนี่ยคุณก็ไปหยอดตรง ABC AOGS นะครับผมเหรียญที่เราโหวตเนี่ยจะได้ของด้วยนะครับเช่นโหวต1เหรียญคุณจะได้ Battle Manual Bubble Gum นะครับผมซึ่งการกดของรางวัลเนี่ยกดได้เพียงครั้งเดียวนะครับหมายความว่าสมมุติผมกดไป3เหรียญใช่ไหมแล้วก็กดรับของแล้วเนี่ยผมจะได้แค่ของชุดนี้ แต่ว่าถ้าผมเกิดนึกคึกแบบเอ้ยผมอยากไปโหวตเพิ่มนะครับผมอยากได้ Vibranium เนี่ยแต่ว่าผมรับของไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้แล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ย ก็แนะนำว่าโหวตให้หมดก่อนนะครับแล้วค่อยรับของรางวัลทีเดียวนะครับผมของรางวัลดีสุดก็คือ High Class Surpassing ก็คือบัตร Up Level High Class นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ Union ยังไม่ครบอันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับต่อมาคือการอัปเกรดนะครับผมประจำวันที่ 7 มกรานะครับผมก็จะมีมัสซิพูล่านะครับผมก็จะได้ auto Heal และ auto Increase AGI ใส่ผู้สวมใส่เมื่อได้รับการโจมตีระยะใกล้นะครับผมก็เป็นการ์ด X ใหม่ล่าสุดอลิสการ์ดกันบอสให้ถึง 45 เปอร์ แต่ว่าโดน damage มอนธรรมดา 45% นะครับ แล้วก็ Octute X นะครับผม กันกลาง 30% นะครับอันนี้น่าจะดีอยู่สำหรับสายถือโล่ทั้งหลายนะครับแล้วก็ Gemini X นะครับการ stun 35% ถ้าผู้ใช้มี AGI ตัวหน้ามากกว่า 90 แล้วก็การ stone การ sleep 55% ถ้ามี VIT มากกว่า 80 นะครับผมแล้วก็อันนี้ผมว่าน่าสนใจก็คือ Griffon X นะครับ ฟรีบวก 5 คีบวก 10 ใส่โดยนักดาบ มีโอกาสไล่ Bowling Blast level 7 อัตโนมัติเมื่อทำการโจมตีศัตรูนะครับผมก็คือ ใครที่เป็นสายนักดาบที่ยังตีธรรมดาอยู่เช่นพวกไนคีอะไรอย่างเงี้ยก็ลองหามาใส่กันดูได้นะครับ auto spell Bowling Blast level 7นะครับน่าสนใจนะอันนี้และสำหรับการ์ดที่ย่อยได้อาทิตย์นี้นะครับผมก็จะมี หมีม่วงวิตาต้าไกเออร์สกายเรียเตอร์เดโบลิกนะครับผมกาลาปาโก แลกเกอร์ไอมิเกา เหมากุ้ย <laughs> มันอ่านมิเกาหรืออ่านเหมากุ้ยนะครับผมไอตัวดินดินป่ะ ลีฟแคทมิดเคทอนูบิสกุยเซอร์นะครับผมก็บลินลีเดอร์เมดูซ่ากิฟฟอนด้วยเหรอโอ้กิฟฟอนได้ตั้ง300นะครับผม สตรีมไรเดอร์โรต้าซาริโอนะครับผมม้าดำ80เสกวอร์ม40แล้วก็ซาเวตเบบี้10นะครับผมก็ใครที่เก็บเวลตัวไหนอยู่เนี่ยก็อย่าลืมย้ายมาหาการ์ด X กันด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็ Daily Login เดือนใหม่มาแล้วนะครับผมก็เก็บการ์ดนะครับผมเอาไปแลกของได้อันนี้ก็ดีหน่อยก็คือคุณก็อยากได้อะไรก็แลกเอาเลยเพราะว่า1วันมันให้10การ์ดใช่ไหมเผื่อคุณอยากจะเก็บสะสมเอาไปแลกของใหญ่นะครับผมพวกคาฟ้า buff 7วันอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจอยู่นะเอลิทอีลูก็ได้นะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะเพิ่ม Max Level 125 ให้แก่ Super Novice นะครับอันนี้ก็ดีนะครับผมแล้วก็ไข่นะครับผมสเปกตรัม แน่นอนวันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดไข่ด้วยนะครับนานๆมาทีขยี้ให้สะสมใจนะครับเกมที่รักเรานะฮะแต่เดี๋ยวขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับผม ก็จะมี flash deal นะครับผมเป็นพวก Advanced Manual XP Boosting นะครับผม Kafa Ratio นะครับผมแล้วก็ Special Subscribe ก็คือ Nova ใหญ่นะครับผมเป็นแพ็กเกจ Nova ใหญ่นะครับแล้วก็มีป๋องแมวให้นะครับผมแล้วก็มี Marketplace Milestone นะครับก็คือใช้จ่ายผ่าน Marketplace ก็คือผ่านตลาดกลางเนี่ยก็จะได้ buff เพิ่ม XP เพิ่ม drop rate อะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นนะครับผมก็สำหรับใครที่ซื้อขายในตลาดกลางบ่อยนะครับผมก็จะได้รับสิทธิ์เหล่านี้ไปนะฮะก็ของรางวัลใหญ่สุดเนี่ยก็จะเป็น Rebirth Feather 5 อัน Mythic โอริดิคอนกับอีลูอย่างละ1แล้วก็เวเนียม 2,000 อันนะครับแล้วก็อาทิตย์หน้านะครับผมพบกับชายจอนปาร์ตี้บัฟแล้วก็ New EP ใหม่นะครับผมโอ้ตอนนี้นี่ซัดขึ้น EP 12 แล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวมาดูไข่กันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง SSR เยอะมากไข่ใบนี้เนี่ย1 2 3 4 5 6 SSR 6 อันนะครับผม Shadow รอบนี้นะครับผมก็จะเป็น Hasty กับ King Bird นะครับผมอ่ะ มาดูไข่กันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าไข่รอบนี้เนี่ยน่าสนใจชอบนะครับผม ชอบอะไรแปลกๆอย่างนี้แหละนะฮะนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะครับผมอ่ะถุงมือโจรนะฮะ All Status 3เมื่อใช้ rage มีโอกาส Meteor Assault Level 5 เพิ่ม damage rate อีก 10% ถ้าใช้ร่วมกับ Ingrid Codex Stalker นะครับผมก็คือเครื่องประดับอีกข้างหนึ่งนะครับ เพิ่ม damage rate 5% ลด cooldown Envenom 0.3 และเมื่อใช้ Envenom มีโอกาส 100% ที่จะทำให้ rate ตามระยะการเรียนรู้ ตามระดับการเรียนรู้นะครับผมหมายความว่าถ้าคุณ set bot ให้มัน Envenom ใส่ศัตรูนะครับผมมันก็จะมุดงัด rage อัตโนมัติ และ มันจะ auto Meteor Assault ให้ด้วยนะครับผมเขามีตัวอย่าง อันนี้คือแบบปกติก็คือยัด Envenom ก็เกิด rage ธรรมดาใช่ไหมครับผม Envenom rage Envenom rage นะครับผมอันนี้ก็คือใส่ถุงมือคู่ Ingrid Codex Stalker นะครับผมก็คือ Envenom ต่อ rage ต่อ Meteor Assault นะครับผมเรียกว่า damage บึ้มบึ้มนะครับผม ของแปลกนะครับผมนี่แหละสิ่งที่เราต้องการนะครับผมความมันมันอยู่ตรงนี้นะฮะต่อมานะครับผมของแปลกอีกแล้วชอบนะครับผม Divine Cross Cloud นะครับ Attack 30 M Attack 30 เพิ่ม damage skill Holy Cross 5 เปอร์ Grand Cross 5%เมื่อโจมตีทางกายภาพมีโอกาส 2% ที่จะดูด SP ได้นะครับผม คุณจะเอ๊ะเอ๊ะใช่ไหมเอ๊ะหรือมันจะเป็นหมวกที่ผสมใช่ไหม Holy Cross Grand Cross แต่ไม่ดูตรงนี้ก่อน เมื่อเกรดถึงบวก5เวทธาตุแสงแรงขึ้น 15%เมื่อใช้ Grand Cross จะไม่เสีย HP ต่อไป เพราะว่า Grand Cross ปกติเนี่ยจะเสียเลือด 20%เสมอนะครับ ถ้าบวก5ปุ๊บเขาตัดตรงนี้ทิ้งไปเลยนะครับ ก็คือ Grand Cross ไม่เสียเลือด เมื่อใช้ skill Holy Cross มีโอกาส 35%ที่ใช้ skill Grand Cross ก็คือ Holy เสร็จปุ๊บ Grand มาต่อนะครับผม เมื่อเกรดถึงบวก7นะครับผมเพิ่ม damage Holy Cross Grand Cross 5 เปอร์ลด delay หลังใช้ skill 10%เมื่อเกรดถึงบวก9ลด delay เพิ่ม damage Holy Cross กับ Grand Cross เพิ่มนะครับ มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ ก็คือ Holy Cross ปุ๊บ และต่อด้วย Grand นะครับผม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แต่ Grand มีหลอดไล่ด้วย <laughs> ผมว่าเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะ <laughs> ทรงไม่ค่อยดีนะ คือถ้าแบบ Holy ปุ๊บ และ Grand ลงเลยโดยไม่ต้องไล่เนี่ย อันนี้ดีนะครับผม แต่ถ้าให้เราไล่เองเนี่ยจะเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เขาก็ใส่แล้ว แล้วก็ Holy Cross แล้วก็ Grand แต่อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าคือที่หลอนไล่อะเขากด Grand เองหรือว่าบอทมัน Grand ให้นะครับผม สงสัยต้องลองกันอีกแล้วใช่ไหม แต่อันนี้เหมือนเขาจะ เห็นไหม Holy Cross ปุ๊บแล้ว Grand ออกแสดงว่า มัน auto spell แหละแต่มีหลอด มั้งใช่ไหมถ้าดูจากรูปกิฟเนี่ยนะครับผมถ้าได้มาเดี๋ยวลองให้แล้วกัน แล้วก็นกหวีด นกหวีดนะฮะ AGI 3 DEX 3ทุกๆการเรียนรู้ skill Beast Bane เพิ่ม Falcon Assault 1% ทุกๆการเรียนรู้ Steel Claw ลด delay หลังใช้ skill 2%เมื่อใช้ Double Strafe มีโอกาส 35% ที่จะยิง Falcon Assault ได้นะครับผม นี่จัดไปนะครับผมเบิ้ลและ Falcon Assault ได้นะครับ โคตรฉีกนะครับผมยังมีต่อนะครับผม Super Cell Zenny ทุกๆ3เลเวลนะครับผม Attack บวก1นะครับ เพิ่ม damage Memonize 10%เพิ่ม damage Bowling Blast 5 เปอร์นะครับ แต่คุณดูอาชีพที่ใส่ได้ Novice ของแปลกมาอีกแล้วนะฮะ เมื่อตีกายภาพนะครับ มีโอกาส 1-1 ในการฟื้น SP นะครับผมเมื่อบวก 5 ตีใกล้แรงขึ้น 5 เปอร์ ลดการใช้เซนนี่จาก Memonize 50%ปกติ Memonize เซิร์ฟนี้เนี่ยก็ใช้น้อยอยู่แล้วครับผม ถ้าจำไม่ผิดมันจะใช้อยู่ที่100เซนนี่ใช่ไหมอันนี้ใช้เหลือ 50 เมื่อ Memonize มีโอกาส 35%ที่จะ Bowling Blast Level 10 ได้นะครับ สุดในรุ่นจริง ๆ นะครับ ของอวยซุปโนนะฮะ บวก 7 FD 10 เปอร์ Memonize แรงขึ้น 10 Bowling Blast 10 บวก 9 ตีใกล้ 5 เปอร์ Memonize 5 Bowling Blast 5 นะครับผม เนี่ยแหละ ของดีทีเด็ดตัวอวยซูเปอร์โนวิดนะครับผม แล้วก็ trait secret นะครับผม Attack 15 ทุกๆ class ramp จะได้ FD 1%ทุกๆ High Speed Class Ramp 35% Memonize นะครับผม ใส่คู่ Ingrid Codex Master Smith เพิ่มความเสียหายทุกขนาด 5 เปอร์ High Speed Class Ramp 5%แล้วก็ลดการใช้เซนี่ High Speed Class Ramp กับ Memonize อีก 50 เปอร์นะครับผม อ่ะ ก็เป็นของอวย Master Smith สายทุบนั่นเองนะครับผม class ramp ต่อ Mem นะครับผม โอ้โห เงินไหลเป็นน้ำอ่ะนะฮะ Geomancer Hat ของเสกนะครับผม VCT -5 ลด FPD 5%ลด damage เวทไฟน้ำดินลง 10%นะครับผม เพิ่ม damage เวทธาตุดิน 15 เปอร์ ใช้ Earth Spike มีโอกาส Heaven Drive Level 5 ได้ ลด delay 5 เปอร์ เพิ่ม damage Earth Spike Heaven Drive นะครับผมก็คือเป็นหมวกสายดินนะครับผม กด Heaven Drive ปุ๊บ Earth Spike ขึ้นต่ออย่างเงี้ยนะครับ อันนี้สำหรับสายเสกนะครับผม แล้วก็เป็น Shadow King Bird Attack บวก10บวก7ตีใกล้ ตีไกลแรงขึ้น 1 เปอร์นะครับผม อันนี้ก็เหมือนกัน Ancient ได้ฮิต10บวก7ได้ฮิตอีก10นะครับผมแฮตตี้ได้ defense นะครับผมอ่ะใส่คู่กันได้ฟรี อันนี้ก็ได้ฟรีนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็อันนี้ข้างล่างเป็นของย่อยนะครับผมและแน่นอนนะครับผมเราต้องเปิดไข่สิครับผมของแปลกๆแบบนี้เราชอบนะฮะมาจัดไปวัยรุ่นนะครับผมไข่ของเรานะครับผม First Spectrum Score นะครับผมจัดไปวัยรุ่น 40 ฟองนะครับผมแหมไม่ได้เปิดไข่เซิร์ฟนี้มานานนะครับผมจัดให้อย่างสะสมใจเลยนะฮะเหลือไว้นิดนึงเอาไว้มิ้นของนะครับเผื่อได้ SSR นะฮะเกมที่รักเรามันต้องอย่างนี้ เดี๋ยวคอยดู SSR มันต้องมากดปั๊บออกมาไวเบเนียมนะครับผมเอ้ย Undefined Hat มา อะไรเนี่ย อ๋อ ของข้างไข่ M Attack บวก5เปอร์ Max HP บวก50นะครับ เดี๋ยวไปย่อย ปุ๊บ Small Light นะครับ เอจิ มาแล้ว Falconer Whistle นะครับผม โอ้โหเป็นไงเซิร์ฟที่รักเรานะครับผม กดปุ๊บมาปั๊บนี่เพิ่งกดไป 5 ใบ ได้มาแล้ว SSR นะครับผม Double Staff และ Auto Spell Falcon Assault อ่ะ เดี๋ยวผมลองให้นะครับ Sniper เดี๋ยวนะ น่าจะมีจำได้ว่าเหมือน Sniper จะมีอยู่นะครับ ไปกันต่อนะครับผม 5 ใบ SSR ก็มาแล้วนะครับ กดปั๊บ Red Booster Big Defense Vibranium นะครับผม Big Defense Blessing Score Blessing Hasty Shadow Box อันนี้ถ้าไม่ได้ใช้เอาไปย่อยได้นะครับผม Big Defense นะครับ มาไม่ใช่นะครับ เป็น Shadow Hasty Shadow นะครับเพิ่มฟรีนะครับไปต่อ ปั๊บ ปึ๊บ พี่ครับ อย่ามาใบเดียวสินะครับ SSR เดี๋ยวเหงา อุตส่าห์กะ test หลายๆอันนะฮะ Undefine น่าจะเป็น หมวกข้างไข่นะครับผม Academy อันนี้ก็น่าจะเป็นข้างไข่เหมือนกันนะฮะ มาดิครับ มา ยัง Academy อีกแล้วนะฮะ Small Light นะครับ Elite Oridecon Vibranium นะครับผม มา Hasty Shadow นะครับ โอ้โห ออก Shadow รัวๆเลยนะ มาดิครับ ไปดิ Elite Illunium Vibranium นะครับ 9 ใบสุดท้าย แต่ยังก่อนเพราะเรามีย่อยอีกนะครับ เซิร์ฟนี้ย่อยได้นะฮะ Shadow อีกแล้วนะครับ 5 ใบสุดท้ายนะครับ เกมที่รักเรา มาดิครับ 4 เพชร Talisman มีเยอะแล้ว ของเต็มนะครับผมเดี๋ยวขอเก็บของแป๊บ มากดกันต่อนะครับ ปุ๊บ Increase AGI Increase AGI และสุดท้าย Big Defense นะครับผม แต่อย่าเพิ่งท้อนะครับผม เรายังได้ไปต่ออยู่ มีหมวกให้ย่อยอีกเพียบนะฮะ เดี๋ยวขอย่อยก่อนนะครับ เซิร์ฟนี้สามารถย่อยของได้นะครับ กาชาปองรีไซเคิลนะครับ มาได้อีก 8 ใบนะครับ กดปั๊บ Undefine ได้ต่อนะครับผม กดอีก Increase AGI ยังได้ HE ต่อ Elite Illunium Blessing Blessing Increase AGI นะครับผม Medium Light และ Small Light นะครับผม ทรงเริ่มไม่ค่อยดีนะฮะ มา 2 ใบปุ๊บ เอาได้ King Bird เพิ่มว่ะ อีกทีหนึ่งได้ Blessing นะครับผม ก็ Shadow นี่ฉ่ำๆเลยผม 1 2 3 4 5 นะครับ เป็น Shadow Hasty นะครับ แล้วก็กล่องนะครับ สรุปผลประกอบการของเรานะครับผมกดไป 50 ใบนะฮะ ได้ SSR มา 1 อันนะครับผมพร้อมด้วย Shadow อีกประมาณ 4-5 อันนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะครับว่า Double Staff และ Auto Spell Falcon Assault เนี่ยมัน work แค่ไหนนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมา test damage กันนะครับผมของนกหวีดของเรานะฮะ ว่าใช้ Double Staff เนี่ยแล้วออก Falcon Assault เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผม test แบบธรรมดาก่อนแล้วกัน อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับผมยังไม่ได้ใส่ปากนะฮะ กด buff ปึ๊บปึ๊บ Focus Arrow 37,000นะครับผมอ่ะโฟกัส37,000ก่อนปึ๊บ Double Staff 6,900นะครับผม Double Staff 6,900นะครับอ่ะใส่เข้ามาปึ๊บ37,000 Double Staff ปึ๊บเห็นไหม Double Staff ขึ้นมาเป็น 7,000นะครับผมแต่เดี๋ยวนะโฟกัสนี่โฟกัสออกไปแล้วนะครับกดปึ๊บปึ๊บ Falcon Assault นะครับผมออกไปที่ 13,000นะฮะ โอเคเอ้ยก็ได้อยู่นะติดบ่อยอยู่นะครับผมนี่ปึ๊บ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  ติดบ่อยอยู่นะครับเดี๋ยวลองเบิ้ลรัวๆดูนะครับผม นี่นะครับโอ้โหรัวๆนะครับ damage นะครับผมเบิ้ลอยู่ที่ประมาณ 7,000 นะครับผมแล้วก็ Falcon Assault เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 13,000 นะครับผมถามว่าติดบ่อยไหมบ่อยมากเพราะว่ามัน 35% ไงนะครับผม ซึ่งปกติแล้วเราไม่ได้ใช้ตัว Double Staff เป็นหลักอยู่แล้วนะครับผมส่วนใหญ่ถ้าขึ้น High Class แล้วก็จะเป็น Focus Arrow กันมากกว่านะครับผมซึ่งเราก็สามารถเอาตัว Double Staff เนี่ยมาแซม damage ได้จังหวะที่ตัว Focus Arrow เนี่ยยังติด cooldown ตัวเองอยู่นะครับผมก็เรียกได้ว่าเอาไปเสริม damage ได้อีกนิดนึงนะฮะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมประโยชน์อย่างหนึ่งของไอ้ตัวนกหวีดนี้นะครับผมนั่นก็คือลด delay 2% นะครับผมทุกๆ Steel Crow นะฮะซึ่ง Steel Crow อัพ10อยู่แล้วนะครับก็ลด delay ไปเลย 20 เปอร์นะครับอันนี้เดี๋ยวให้ดู ว่าเวลามันหมุนนะครับผม Focus Arrow เนี่ยใส่กับไม่ใส่เนี่ยห่างกันยังไงนะครับผมอันนี้โฟกัสแบบไม่ใส่นกหวีดนะครับผมปุ๊บ นะ delay อย่างนานนะครับผมพอใส่ปุ๊บเห็นไหมคุณเห็น delay ที่มันวิ่งเร็วขึ้นไหม นั่นแหละครับผมถามว่า Focus Arrow มันแรงขึ้นไหมไม่นะครับผมแต่คุณจะได้ Focus Arrow ที่ถี่ขึ้นนะครับผมถ้าทำลด cooldown ของ Focus Arrow ด้วยนะครับผมแล้วก็เอา Double Staff เนี่ยมาช่วยในการเสริม damage เข้าไปนะครับผมโอเคครับทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็น patch ประจำวันที่ 7 มกราคมของ ROLTH นะครับผมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยถ้าคุณแบบอยากลองเซิร์ฟ Rideworld ใช่ไหมครับผมก็มาลองที่เซิร์ฟนี้ได้นะครับผม เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ Rideworld ก็จะจับมารวมกับเซิร์ฟนี้อยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยก็มาลองปูพื้นฐาน ROL กันก่อนได้นะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ตอนนี้มีโปรเติมด้วยนะครับผมก็คือถ้าเติม 50 ไอออนนะครับคุณจะได้หน้ากากคาราสุ Event Mask นะครับ All Titan 5 drop rate 10 EXP 10 Attack 20 M Attack 20 ลด damage 10% จากทุกประเภททั้ง monster และ player นะครับผมก็ใครที่จะเติมเงินเนี่ยก็อย่าลืมมากดรับโปรเติมในหน้าเว็บกันด้วยนะครับแล้วก็มีเติม Milestone ก็คือเติมสะสมประจำเดือนมกราด้วยนะครับก็จะลืมมากดรับของกันได้นะครับผมในหน้าอีเวนต์นั่นเองนะฮะใครสนใจเนี่ยก็ลองโหลดไปเล่นกันดูได้นะครับหรือว่าถ้าใครจะเติมเงินนะครับก็จะลืมลิงก์เทพทูนเวนะครับเพราะว่าเทพทูของเรานะครับผมสามารถเติมเงินกับเซิร์ฟ ROLTH ได้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ละกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ